ข้อที่ 21 จากรูปสามเหลี่ยม ACE มีพื้นที่ 1 ตารางหน่วย รูปสามเหลี่ยม BDF มีพื้นที่ 2 ตารางหน่วย ถ้า BD ยาว 20 หน่วยแล้ว CE จะยาวเท่าไหร่ ดูก่อนว่าเขาให้อะไรเรามา แล้วเขาให้พื้นที่ ACE ACE คือตรงไหน ACE คือหาสีชัดๆดีกว่า ACE คือตรงนี้ถูกไหม สามเหลี่ยมตรงนี้หมดเลย ตรงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะ พื้นที่ 1 ตารางหน่วย น้องๆลองแรงเงาไปก่อนเลย ตรงนี้พื้นที่คือ 1 ตารางหน่วยเนาะ ต้องให้ต่อให้อะไร BDF BDF คือตรงไหนล่ะ BDF BDF ก็คือตรงนี้ถูกไหม BDF พื้นที่ 2 ตารางหน่วย เขาต้องการอะไร เขาต้องการว่า ถ้า BD ตรงนี้เท่ากับ 20 แล้ว CE ตรงนี้ล่ะ ยาวเท่าไหร่ถูกปะ จากรูปเวลาทุกครั้งที่เจอโจทย์เนี่ย ถ้าให้รูปภาพมาน้องๆใส่ข้อมูลทุกอย่างที่เขาให้มาจากโจทย์ลงไปก่อนเลย หลังจากนั้นเราถึงจะมาพิจารณารูปที่เราใส่ข้อมูลลงไปแล้วอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย เราจะหาคำตอบที่เขาต้องการจากสิ่งที่เขาให้มาได้ยังไงบ้าง โอเคปะ ทีนี้เขาให้อะไรมา เขาให้พื้นที่สองอย่างนี้มา แล้วให้อะไรอีก ให้ว่าตรงนี้มันยาวเท่ากันด้วยถูกไหม เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายที่บอกว่าความยาวของตรงนี้เท่ากับตรงนี้โอเคปะแล้วก็ให้ความยาว BD มาถามความยาว CE โอเคไหม และทีนี้น้องๆต้องมีความรู้เรื่อง สามเหลี่ยมปกตินี่แหละที่เขาบอกว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ1/2คูณฐานคูณสูงถูกไหม แต่ว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าพี่ถามว่า ถ้ารูปสามเหลี่ยมเป็นอย่างเงี้ย อันไหนคือฐาน ฐานก็ต้องเป็นตรงนี้ถูกไหม ตรงนี้คือฐาน โอเค แล้วสูงล่ะ สูงมันคืออะไร ตามนิยามความสูงของรูปสามเหลี่ยม มันก็เกิดจากจุดยอดลากมาตั้งฉากกับฐาน ตรงนี้ก็จะคือความสูง แต่ว่าโอเค ถ้าเป็นรูปเดิมนั่นแหละ แต่พี่เปลี่ยนฐาน ถ้าพี่ให้ฐานเป็นตรงอื่นแล้วสูงมันคือตรงไหน ถ้าพี่ให้ฐานเป็นตรงนี้ ฐาน สูงคืออะไรเมื่อกี้พี่บอกว่าสูงคือจุดยอดลากไปตั้งฉากกับฐานถูกไหม สมมุติมันลากมาตั้งฉากตรงนี้ จุดยอดลากมาตั้งฉากกับฐาน ตรงนี้ก็จะกลายเป็นความสูงของมันถูกไหม แล้วหน้าสุดท้าย ลองดูก่อน ว่าเราจะเข้าใจไหมถ้าเราเข้าใจตรงนี้มันจะสามารถต่อยอดเรื่องอื่นๆได้เลย ตรงนี้ถ้าเราให้ตรงนี้เป็นฐาน ตรงไหนคือสูงของพี่อันนี้คือจุดยอดถูกปะ น้องก็ลากมาเลย ลากมาตั้งฉากตรงไหนล่ะอาจจะตั้งฉากประมาณ เลยออกไปหน่อยก็ได้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสูงก็ได้อันนี้ก็จะเรียกว่าฐานเหมือนกันนะ แนวฐานอะตรงเนี้ย แล้วมันก็มาตั้งฉากเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสูงแบบนี้ แล้วทีนี้เรามาดูสิโอเคความรู้อันนี้เราจะช่วยอะไรได้บ้าง พี่บอกว่า พื้นที่สามเหลี่ยมคือเท่ากับ1/2คูณฐานคูณสูงถูกป่ะถ้าฐานเท่ากัน ถ้าพื้นที่สามเหลี่ยม เท่ากับ1/2คูณฐาน คูณสูงแล้ว ถ้าฐานมันเท่ากัน แล้วพื้นที่มันเท่ากันความสูงก็ต้องเท่ากันด้วยถูกไหม ถ้ามาดูตรงนี้เลย ดูตรงนี้ เขาให้อะไรมานะเขาบอกว่าฐานมันเท่ากันนี่ที่เขาให้มา ฐานมันเท่ากัน แล้วจุดยอดคืออะไรถ้าฐานอยู่ตรงเนี้ยจุดยอดคือตรงนี้ถูกปะถ้าลากไปสามเหลี่ยมรูปนี้ แนวตั้งฉากก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็สำหรับสามเหลี่ยมรูป B A F สูงก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกันถูกปะเพราะฉะนั้นเรารู้เลยไหมว่ารูปสามเหลี่ยมตรงเขียวเขียวเนี้ย พื้นที่เท่ากับเท่าไหร่เลย เท่ากับ2ตารางหน่วยทำไมถึงเท่าเรามาขยายรูปอีกทีดีกว่า น้องๆหลายคนอาจจะนึกออกแล้วว่าทำไมมันเท่าเพราะอะไรเพราะมันมีฐานกับมีส่วนสูงเท่ากันเราลองมาดูอีกรูปหนึ่งเลยดีกว่า โอเคเอาแค่รูปนี้เนาะ เขาให้อะไรมานะ ตรงนี้ A F B D แต่ตรงนี้มันเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้มัน2ตารางหน่วยเนาะ โอเคปะ แล้วเขาก็ให้มาอีกว่า ความยาวตรงนี้เท่ากับตรงนี้ จากตรงนี้เนี่ยเราทำให้รู้ว่าฐานของรูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยฐานตรงเนี้ย กับฐานตรงเนี้ยมันเท่ากันและอย่างหนึ่งพื้นที่สามเหลี่ยมคืออะไรขออีกทีพื้นที่สามเหลี่ยมคือ1/2คูณฐานคูณสูง มีอะไรเท่ากันแล้วมีฐานเท่ากันแล้วแล้วสูงเป็นยังไงอ่ะพี่บอกว่าอะไรนะสูงมันคือ ลากจากจุดย่อลงมาตั้งฉากกับฐานถูกปะ ยากคือจุดย่อสำหรับสามเหลี่ยมสีดำนี่ ลากลงมาตั้งฉาก กับฐานเลยยังอันนี้ก็ต้องเป็นส่วนสูงถูกปะแล้วสำหรับสามเหลี่ยมที่เราไม่ได้ระบายสีดำล่ะ มันมีสูงเท่ากับเท่าไหร่ มันก็ต้องมีสูงเท่ากับจุดยอดลากลงไปตั้งฉากกับ ที่ฐานด้วยถูกไหมฐานมันเป็นฐานที่มีเป็นเส้นตรงเดียวกันนี่อันนี้คือฐาน เพราะฉะนั้นความสูงของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปมันก็เท่ากันด้วยอ้าวมันเท่ากันเท่ากันเท่ากันทั้งสองอย่างแสดงว่าพื้นที่มันเท่ากันด้วยถูกปะ เราเลยได้เลยว่า พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABF ก็เท่ากับ2ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นได้แล้วเนาะมันมีฐานเหมือนกันฐานเท่ากันเขาบอกมาแล้วสูงล่ะสูงมันสูงเดียวกันเพราะลากจากจุดยอดไปยังฐาน เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นพื้นที่เท่ากันก็ได้ละมาดูต่อมาดูต่อ ยังไม่ถึงคำตอบเลยเราเพิ่งได้รูปอะไรนะ A B D เองว่ามันตรงเนี้ยทั้งหมดเนี้ย มีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ พื้นที่เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถ้ารูปเริ่มเละเนี่ยน้องๆวาดใหม่เลยเนาะเราจะได้เห็นชัดๆปึ๊บไปใหญ่เลย มาแล้ว ตรงนี้ เป็น D ถูกปะช่วยพี่หน่อยเนาะ ตรงนี้เป็น F ถูกปะ ดูตามเลยเมื่อกี้เข้าใจหรือยังถ้ายังไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูก่อนนะเพราะเราจะใช้ความรู้เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งในการคิดออกมา ตรงนี้2ตรงนี้2ตรงนี้1ถูกปะสำหรับพื้นที่นะ แล้วเขาให้อะไรมา ให้ตรงนี้20ถูกปะ BD ถามอะไรถาม CE เท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างอะสำหรับรูปที่เราต้องการตอนนี้เราก็ต้องมาต้อง เวลาดูพื้นที่สามเหลี่ยมที่เขาให้มาอย่างเงี้ยเราต้องดูฐานมันเท่ากันหรือว่าดูสูงมันเท่ากันเนาะจะได้มาเทียบกันได้ ตอนนี้สูงของมันคืออะไรส่วนสูงของทั้งสามเหลี่ยมเลยของพื้นที่ ACE ก็ได้ พื้นที่ฐาน พื้นที่สามเหลี่ยมของมันก็จะเกิดจากฐานคูณสูงฐานมันคือ CE คูณกับสูงสูงคือ ลากจากจุดยอดตรงนี้ลงมาตั้งฉากกับแนวฐาน ตั้งฉากสมมุติตั้งฉากตรงนี้อันนี้คือสูง จะเห็นว่าอะไร จะเห็นว่า ถ้ามองพื้นที่ ABD ด้วย ABD พี่ก็จะคิดทั้งหมดตรงนี้เลยนะ ABD เนี่ยตรงเนี้ย มันมีพื้นที่เป็น4ถูกป่ะเมื่อรวมกันแล้ว2บวก2เป็น4ฐานเท่าไหร่ฐาน20สูงยังไม่รู้หรอก เราติดไว้ก่อนก็ได้สูงเท่านี้แต่สูงมันเท่ากับอะไรด้วยรูปสามเหลี่ยมรูปแรกด้วยถูกปะ รูปนี้ มีฐานที่ยังไม่รู้กับสูงที่เท่ากับรูป ABD เพราะฉะนั้นเราลองมาดู ว่าถ้ามันมีสูงเท่ากันอะเราจะสามารถหาด้านนี้ได้ไหมโอเคเรามาหาสูงเราหาสูงได้ยังไงหาสูงจาก รูปนี้ได้ก่อนถูกปะพื้นที่4เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่1ส่วน2คูณฐานคือ20คูณกับสูงสีเขียวๆนี่แล้วทีนี้ถ้าเราหาสูงตรงนี้ได้เราน่าจะ ไปเชื่อมกับตรงนี้เพื่อหา CE ได้ไหม คิดว่าได้ไหมลองดูไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้สูงเท่าไหร่ สูงตัดก่อน 2 ตัด 2 สูงเท่ากับ 4 ส่วนเอา 10 ลงไปหา 4 ส่วน 10 นั่นเอง แล้วพอมาดูรูปสีม่วงๆเรานี่ล่ะ มันพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่นะ พื้นที่เท่ากับ 1 1 เท่ากับ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือที่เราอยากรู้ CE สูงคือ 4 ส่วน 10 เราจะได้ CE หรือยัง 2 ตัด 2 กับ 4 เป็น 2 เพราะฉะนั้นเราได้ CE เท่ากับเท่าไหร่ 2 ตัด 10 เป็น 5 โอเคไหม ย้าย 5 ขึ้นไปคูณกับ 1 ก็เป็น CE เท่ากับ 5 เราต้องการอะไรกันแน่ เราต้องการ CE ยาวเท่าไหร่ ตอนนี้ได้หรือยัง ได้แล้ว นี่ ดูอีกที ตอนนี้เราใช้หลักเรื่องอะไรนะ โอเค ตอนแรกพี่บอกว่า พื้นที่สามเหลี่ยมมันต้องมีฐาน คูณกับสูง สูงเราดูจากจุดยอดลากลงมา ตั้งฉากกับฐานที่เรากำหนดขึ้นไว้ ซึ่งฐานเนี่ยอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ได้ทุกด้านเลยนะ โดยที่สูงของมันเนี่ยต้องมาลากจากจุดยอดลงไปตั้งฉากกับฐานของมัน ต่อจากนั้นพี่ก็บอกเลยอีก พี่บอกให้สังเกต ถ้าพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยมันคือ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ถ้ามันมีฐานเท่ากันแล้ว แล้วสูงมันเป็นสูงเท่ากันอีก คือดูจากรูปมันอาจจะดูไม่เท่ากันเนาะ แต่จริงๆแล้วมันเท่ากันเพราะอะไร เพราะมันลากจากจุดยอดลงไปตั้งฉากกับฐานเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทั้งฐานทั้งสูงมันเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นมันอะไรจะเท่ากันอีก พื้นที่ถูกปะ พื้นที่ก็ต้องเท่ากันด้วย พื้นที่เราเลยได้ตรงนี้เป็น2ด้วย ตามนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้ความรู้ตรงนี้แหละ ต่อยอดเข้าไปอีกว่า รูปที่เราได้มาทั้งหมดเนี้ยคืออะไร พอตรงนี้ได้2ตรงนี้ได้2รู้อะไรอีก รู้ BD เท่ากับ 20 แล้วต้องการหา CE เราก็ใช้ความรู้เรื่องเดิมแล้วเนี่ย แต่เราขยายมาดูรูปเต็มๆของมัน ว่า2รูปเนี้ยที่เรารู้อ่ะมันมีอะไรเชื่อมกันบ้าง อ๋อ มันมีสูงเท่ากันไงพี่ แบบนี้ถูกปะ สูงล่างจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐาน แล้วพื้นที่เราหาได้ยังไงนะ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง เรารู้พื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เท่ากับ4เรารู้ฐานด้วย เราจะหาสูงได้ถูกป่ะ มันเหลือตัวแปรสุดท้ายแล้ว ก็เลยกลายเป็น4เท่ากับ1ส่วน2คูณฐาน20 แล้วก็คูณสูง ซึ่งสูงเนี่ยเป็นสูงเดียวกันกับรูปสีม่วงๆนี้เลยถูกปะ เราก็เลย หาได้เลยว่าสูงเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เอาสูงเนี่ยไปคิดต่อเพื่อหา CE เราได้ CE เท่ากับ 5 เป็นคำตอบตามนี้เนาะ